สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับเราจะไปที่ไทยเลยนะการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านพบโปลิศเทโรนะราคาเปิดมาครึ่งลูกเจ้าบ้านอันดับหกทีมอันดับแปดต่างกันสองดาวเองแต่ท่าเรือเล่นในบ้านโหดมากนะก็ชอบเชียร์ฟุตบอลเชียร์กันเรานะครับโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และซับสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่พลาดที่เข้ามานะครับเราก็มาดูผลงานคู่นี้กันหน่อยหกเกมหลังล่าสุดเจอกันมาก็เทโรเหนือกว่าชนะไปสามนะฮะการท่าเรือ เอฟ ซี ชนะเกมเดียวนะเทโรเหนือกว่าเยอะนะฮะมาดูผลงานการท่าเรือช่วงหลังกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดท่าเรือถือว่าเหนียวแน่นะแพ้สามเกมเท่านั้นชนะสี่แล้วก็เสมอสามนะครับอัตราการบวกเจ้าเยือนช่วงหลังบวกไปสามเกมเสมอหนึ่งเสียไปสี่เปอร์เซ็นต์การบวกไม่ค่อยดีประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะการท่าเรือในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวต่อบุรีรัมย์นะครับเสมอสองชนะไปถึงเจ็ดเกมชนะ บี จี ชนะอยุธยานะครับรวมแล้วสิบเกมหลังล่าสุดบวกไปห้าเกมเสมอหนึ่งเสียสามเกมเท่านั้นนะครับอัตราการบวกในบ้านดูดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับท่าเรือเชียร์ได้อยู่ในบ้านนะเสียงเชียร์แล้วก็แฟนบอลค่อนข้างฮึกเหิมนะเทโรสิบเกมหลังล่าสุดไม่แย่มากนะครับเสมอไปสองแพ้ไปสามชนะไปห้าอืมใช้ได้แล้วก็บวกไปสี่เกมเสียไปสามเกมนะเปอร์เซ็นต์การบวกสูงอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เทโรเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดนี่ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกเกมเยือนแพ้เยอะว่ะนะแล้วก็บวกไปสามเกมเสียไปหกเกมโหอัตราการบวกเกมเยือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองโดนโดนแน่นอน <laughs> โดนท่าเรืออัดในบ้านแน่ข้อมีโอกาสสูงนะที่จะโดนท่าเรือในบ้านนะครับเพราะผลงานเกมเยือนเทโรไม่ค่อยดีบวกไม่ดีด้วยก็ราคาเปิดมาครึ่งลูกตัวนี้ หนึ่งจุดแปด นะฮะแล้วก็ต่อหนึ่งลูกได้เต็มผมมองว่าท่าเรือน่าจะเฉือนว่ะ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคิดว่าชนะได้นะครับลูกสองก็เอาโอกาสมีนะอยู่ท่าเรือในบ้านดีกว่านะคิดว่าชนะได้ครับจากท่าเรือในบ้านรับทรัพย์ฮะส่วนคู่สองจะไปที่ไทยลีกสองนะเป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านพบแพร่นะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่อันดับสิบบนตารางคะแนนของไทยลีกสองนะส่วนแพร่อันดับสามถือว่าทีมเยือนฟอร์มไม่ธรรมดานะแต่ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อพอๆนะมาดูผลงานกันหน่อยต่างกันเจ็ดอันดับอะแต่เจ้าบ้านต่อบอลระดับไทยลีกสองบ้านใครบ้านมันหรือเปล่าเออห้าเกมหลังล่าสุดเจอกันมาโอ้แพ้ชนะเกมเดียวเองถึงแม้ผลงานดีแพ้เชียงใหม่เยอะคือห้าเกมหลังโดนไปสี่เกมแล้วนะ เชียงใหม่ เอฟ ซี ฟอร์ม สิบ เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนนี่มีแพ้ สาม เกมเท่านั้นเสมอ สาม ชนะ สี่ นะครับ โดยรวม สิบ เกมหลังราคาที่เปิดมาในบวกไป สี่ เกมเสีย สาม เกมอัตราการบวกสูงกว่าเสียนะ อืม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ หกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ในบ้าน สิบ เกมหลังล่าสุดมีแพ้ สอง เกมเท่านั้นชนะ สี่ เสมอ สี่ ดูดีเลยนะครับ แล้วก็อัตราการบวกเนี่ยช่วงหลังเปิดมา สี่ ราคาบวกไป สาม เกมเสียเกมเดียวเอง อัตราการบวกสูงนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เชียร์ได้นะเจ้าบ้านเชียงใหม่ ขอดูแพร่หน่อย ปีนี้ฟอร์มดีแล้วเนี่ย แพ้สิบเกมหลังล่าสุดนะ แพ้ไป สอง เกมเสมอ สอง ชนะไป หก ถือว่าเก็บใช้ได้เยอะ ช่วงหลังเนี่ยราคาเปิดมา เจ็ด เกมก็บวกไป สาม เสีย สาม เสมอ หนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ฟอร์มแพ้เกมเยือน สิบ เกมหลังล่าสุดนี่มีแพ้ สาม เกมเสมอ สอง ชนะ ห้า แล้วก็อัตราการบวกช่วงหลังเปิดมา สี่ ราคานะ บวกไป สาม เกมต่อเนื่องแต่เสียเกมเดียว เปอร์เซ็นต์การบวกก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอกันว่ะ ใครต่อให้ลองคู่นี้นะ ผมมองว่าสูสี แพ้เชียร์ได้ด้วยซ้ำไป ปปนะ ราคาเปิดมาที่เชียงใหม่ เอฟ ซี ในบ้านต่อปปนะครับ ลองได้ หนึ่งจุดเก้าแปด ปปครับ เปิดมาราคาเดียวแล้วก็มีครึ่งแรกครึ่งหลังนะ อืม ก็มองว่าอยู่แพ้ดีกว่านะ ลองปปอันดับคะแนนดีผลงานช่วงหลังเจอกันมาก็ อาจจะเป็นเชียงใหม่ดูดีกว่านะครับ แต่ก็ผลงานนอกบ้านของแพร่บวกดีด้วย แล้วก็แพ้ยากนะครับ มีโอกาสจบเสมอสูงคู่นี้มองไงก็ลองแพ้ปปดีกว่า มีโอกาสรับทรัพย์สูงด้วยครับ ไม่พลาดตามกันมาได้ โปรโมชั่นสองคู่เนี้ยนะ ก็ทีเด็ดอ่ะ ชอบตามกันมาได้ โปรโมชั่นเยอะด้วยนะครับ ค่าคอมก็มีแถมมีลิงก์และทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ